สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของเมืองตลุงผักสดครับ คลิปนี้ มาอยู่บนร้านนะครับ ที่ร้านด้านบนครับ มา ช่วง สี่ทุ่ม สามทุ่มครึ่งประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นช่วงจังหวะลูกค้าเริ่มที่จะไม่เข้าแล้วฮะลูกค้าเริ่มที่จะซื้อของเสร็จต้นช่วงหัวค่ำแล้วก็กลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็จะมีเป็นส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหารที่ เขาขายของเสร็จนะครับ ขายของเสร็จแล้วก็ มาซื้อของไปไปเก็บไว้ ไปเก็บไว้ตอนเช้านะครับ เพื่อที่จะทำงาน
จำหนูไม่ได้หนูไปจับเขาเขาก็ทำเนี่ย เออ ไม่ใช่ยายนุชเขาก็เดินอย่างนี้นะ แล้วเขาก็ไปบอกป้าเยาว่า วันนี้ยายนุชไม่ได้มาเขาก็วิ่งมาหาหนูตั้งหลายรอบแต่เขาก็ไม่เข้ามา เขาก็ไปบอกป้าเยาว่ายายนุชไม่ได้มา ป้าเยาว่านั่นแหละยายนุชไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยายนุชเขาบอก อันนี้น้องยายนุชเขาบอก เขาดูมัดผมแก่กันเมื่อวานอะ แล้วหนูมานั่งนึกได้ว่าหนูมัดผมแก่เขาจำหนูไม่ได้ เมื่อวานร้านป้าเยาจำเจไม่ได้มันไม่ให้จับเลย ไม่ใช่ รู้ไหม
ประมาณนี้ครับที่ร้าน
รู้ว่าป้าไปไปบิ๊กซีหนูจับแต่เขาป้าไปบิ๊กซีเขาไป